ป๊าผม
เก่งมากนี่โอ้ยหนูเล่นว่านี่เดี๋ยวให้เขาให้เขาดู โอ้โหเก่งมาก
นี่มันจะเป็นจังไปทางซ้ายหนูก็เลี้ยวไปทางขวาได้เลย
เออ
ไม่หนูเลี้ยวไปตรงๆได้เลย
นี่เดี๋ยวเอาไปโม้ครูซันได้เนี่ยว่าอุ้ยหนูเรียนว่ายเองเก่งแล้วเนี่ย
เพราะว่า เพราะว่ามีคนเนี่ย
นี่หนูเรียนเป็นคนควบคุมทิศทางเองใช่ไหมถ้าอยากไปทางไหนหนูเรียนไปเอง
กล้ามากเลยแล้วดูหนูหนู ดูตั้งนานว่าหนูไม่ได้จับ
นี่ เออต้องเตะขาไงที่ครูซันบอกว่าต้องเตะขาไม่งั้นจะไม่ถึง เออต้องเตะขา
ต้องเตะแรงๆเหรอ
ใช่ เออใช่ใช่
เราแบบเร็วมากเลย่
ใช ถูกต้อง
เราเดินใช่ไหม
ใช่ โอ้โห เก่งมาก
จะไปทางนั้นมันเดิม
ไปทางไหนไปทางไหนอ่ะไปเลยทิศทางบังคับเองนะครับลูก
บังคับเองนี่หนูเลี้ยวไปทาง ขวาเองเหรอ
เออเลี้ยวมาเลยเลี้ยวมาเลยเก่งมาก <laughs> ไม่เป็นไรค่อยๆใจเย็นค่อยๆเตะเพราะถ้าเกิดหนูเรียนจับโฟมยังไงหนูเรียนไม่จมอยู่แล้ว แค่หนูเรียนพยายามเตะ เออ จะถึงแล้วอีกหน่อยเดียวเร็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 วหนูเรียนสู้สู้หนูเรียนสู้ตายหนูเรียนไว้ลายสู้ตายสู้สู้ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอีกหน่อยเดียว <laughs> เตะแรงๆอุ้ยใครมาเนี่ยใครมา
ให้มาส่ง